ทำหาอะไรกันล่ะ โอ้ มีอะไรอะลูกฮะ มีอะไรกันอะ มีอะไรโอ้ย น้อง น่าจะท้องด้วยนะ พี่ เอ้ย เป็นน้องพี่โออยู่นะคะทุกคน หน้าเหมือนพี่แว่นนะครับ เราก็เคยเรียกน้องว่าแว่นน้อยนะครับ ตอนนี้น่าจะท้องอ่ะ บ้านเขาอยู่ตรงโน้นนะครับผม น่าจะมาหาอะไรกินอ่ะ สงสาร ไปแล้ว น้องไปแล้ว หน้าใส่แว่นด้วยนะ น่าจะปล่อยให้ท้องอีกแล้ว สงสารโอ้นะ โอ้ก็เจอเพื่อนเหรอ เป็นเพื่อนรุ่นเราคราวเดียวกันแหละ แต่เป็นรุ่นน้องโอ้อยู่ น่าจะประมาณ สัก 4-5 เดือนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นโอ้เกิดน้องก็ยังไม่ได้เกิด น่าจะประมาณ 4-5 เดือนนะครับ โอ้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 ขาก็สั้นๆอ่ะ ขึ้นไปทำไมล่ะแว่น โอ้โอ้ โอ้ก็จะมานั่งชมวิวโอ้ ป๊าไม่รู้เรื่องไงว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นเหรอโอ้ โอ้พระอาทิตย์กำลังขึ้นน่ะ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับทุกคน ว้าว น่าครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับทุกคน โอ้โห เห็นแต่หัวไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเอ้ย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาต เนี่ยมานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกับโอ้กันนะครับผม โอ้โห ไอ้อ้วนมันซูม รู้จักลดตัวลงให้คนอื่นเขาเห็นด้วยหน่อย อาจจะบังเสาไฟนิดหน่อยนะครับผม <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะครับ ตอนนี้6:15ครับผม โอ้โห ไอ้อ้วน เนี่ยโผล่จะหมดแล้วครับ เอาแว่นมานั่งตรงกับน้องอะเร็ว อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ มีความสุขจริงๆพระคุณ วันนี้อากาศเย็นนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ เช้าวันอังคาร ช่วยเป็นกำลังใจให้โอ้กับพี่ว่านกับแม่ดิ๊กกับพี่ตังด้วยนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าได้นะครับทุกคน คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด็กๆได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ เราจะมีคลิป ให้ดูสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม อาจจะไม่สนุกเท่าที่ควรแต่ก็ พอแก้ขัดได้นะครับ <laughs> โอ้โห ขึ้นเต็มแล้วครับผม ปึ๊บ น่า โอ้โห มานั่งเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้ยมานั่งเป็นนายแบบ โอ้นายแบบโห ที่จริงมันต้องมามุมนี้นะทุกคน มุมนี้ก็เห็นสวยเหมือนกันแหละอ่ะ นี่มุมนี้นะครับ ได้เลยนะครับ คุณชายเขา มานั่งเป็นนายแบบให้นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ แล้วก็ ถูกใจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทำคลิปแล้วไม่มีกำลังใจทำต่อไปแล้ว <laughs> วันนี้มาทันพระอาทิตย์ขึ้นพอดีนะครับ ไอ้วันมันก็ขึ้นมาพอดีป๊าป๊าก็เหลือบไปเห็นพอดีเลย โอ้ วันไม่ลงเลยเหรอลูก ขึ้นเต็มแล้วครับทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นเต็มแล้วครับ ขึ้นเต็มดวงแล้วครับ น่ะคุณชายเขา ที่ประจำของเขาแล้วครับผมแถวนี้คือที่ประจำของเขาแล้วครับ <laughs> นะอ้วนนะ เอาพี่แว่นนะ เอาแว่นอยู่ตรงนี้นะครับ แว่นนะขึ้นมาได้ทุกคนนะ แว่นนะขึ้นมาได้เลยอะพี่ๆแม่ๆพ่อๆแล้วแว่นนะอยากขึ้นนะมาโอ้แต่ว่าแว่นขึ้นมาได้อะ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีอะ แว่นนะบ่ได้ขึ้นเลยอะ เอาเพิ่นก็แนมเบิ่งเอื้อยเพิ่นล่ะบัดนี้ ให้พี่ขึ้นด้วยหน่อยสิอ้วน โอ้พี่แว่นเหรอก็ขึ้นไม่เป็นเหรอพี่แว่นเหรอพี่แว่นขาสั้นเหรอไม่เหมือนโอขายาวหน่อยนึงอ่ะ เนี่ยเต็มเลยครับทีนี้ โอ้ย ซูมก็ไม่ชัดเนาะกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไอแว่นไปกินอ้อยอีกแล้ว อุ้ย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนพามาดูพระอาทิตย์ขึ้นเฉยๆนะครับ เนี่ยไอ้อ้วน ไอ้แว่นทำอะไรอะลูก แว่นทำอะไรคะ แว่นนะมาหากินอ้อยมันอ้อยมันหวานนะบ๊าบ๊า อือหือแซ่บบ่ แซ่บอยู่อ่ะ มันก็แซ่บมันก็แซ่บมันก็อร่อยล่ะป๊าป๊า หืม โหใครมาอึตรงนั้นไว้เนี่ยฮะ แสดงว่าตาไม่เห็นตาไม่ได้เก็บให้ มันจะบาดปากแล้วลูก ตอนเช้าๆก็จะทำอย่างนี้ครับผม โอ้โหไอ้อ้วน อ้วนมองอะไรอ่ะอ๋อมองคนอยู่ตรงโน้น เจ้าของไอ้แว่นน้อย ตาแว่น สงสารเนาะเวลาเห็นแบบ เห็นน้องหมาที่เขาท้องอ่ะทุกคนแล้วป๊าป๊าก็สงสารนะแบบ เนาะ เมื่อก่อนนี่แม่ดิ๊กท้องก็ยังสงสารแม่ดิ๊กเลย มองดูเขาฮะมองดูเขาเอ้ย ไม่ใช่หัวโขกอ่ะเมื่อกี้น่ะ ว้าว ยามเช้าๆป๊าป๊าก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็จะพยายาม พูด บางคนก็จะคงจะว่าพากไม่สนุกไม่อะไรก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดนะครับผม เราก็คงจะทำไปคงจะไม่ถูกใจกับทุกคนนะครับ แต่ว่า ก็พยายาม นะครับ มาจมเอียงนอกสิอ้าวตกใจ <laughs> ตกใจน้อง <laughs> ตกใจน้องไอ้แว่นนี่เอ้ย น้องก็แค่นั่งลงเฉยๆแล้วตกใจขึ้นก็ขึ้นไม่ได้กับเขาอะโอ้ ขึ้นไหมแบบว่าเอาขึ้นมา เอาขึ้นชมวิวท้ายคลิปมา แว่น เห็นไหมขึ้นได้แล้วอ่ะ แว่น อึ๊บโอ้โอ้ครับโอ้โห เดี๋ยวเห็นมุมพระอาทิตย์อะโอ้โห จะฟินไปไหนครับทุกคน โอ้โห <laughs> ขึ้นไม่ได้ต้องอุ้มขึ้นนะครับพี่แว่นน่ะ วัน เฮ้ย ยายปั่นผ้าครับ อาจจะมีเสียงอืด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 นิดหน่อยนะครับ <laughs> น่ะ โอ้มันก็อยากเห็นเขาเนี่ย แต่มันขึ้นไม่เป็นมันก็เดินอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ นะ เดี๋ยวยังไงเจอกับพวกเราใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน เมื่อวานลงคลิปแบบรัวนะครับ แต่ไม่มีคนดูนะครับผม <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ครอบครัวชายโอ้กับหญิงแว่นนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้ดีๆ แต่มันก็แล้วกับตัวละครด้วยนะครับผม <laughs> บางวันก็ขี้เกียจบางวันก็อยากออกมาดูโน่นดูนี่นะครับ ก็ เหมือนวันนี้เนี่ย เหมือนวันนี้อากาศดีก็ออกมาบางวันร้อนๆน้องก็จะไม่ยอมออกมานะครับ น้องก็จะนอนเป่าพัดลมในบ้านนะครับทุกคน <laughs> ว่าจะจบคลิปยังมาพูดต่อนะโอ้เนาะ เดี๋ยวโอ้สวัสดีครับพี่ๆนะครับโอ้สวัสดีครับ โอ้โหไม่ยอมสวัสดีอ่ะสวัสดีครับโอ้โหนั่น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  อ้าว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 อะไรวะเนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ย มันไม่ถึงขนาดนั้นก็ยังจะนั่นอยู่นะอ้วนเนาะ ไม่เอาลูกไม่เอา ดูความสามหาวสี่หาวของไอ้อ้วนนะครับผม มันทำไป เออ คุณนะ นั่งชมวิวกันนะครับทุกคน ต่อคลิป <laughs> นอน พูดนะ พูดนะ เอ้ย อากาศมันดีอะดิ วันนี้พากันออกมานั่งชมวิว ชมนกชมไม้ ชมโน่นชมนี่ชมนั่นกันนะครับผม เออ ไง คนสวย เย็นก็เย็นอยู่ละป๊าป๊า โอ้ก็เย็นที่สุดเลยเหรอ โอ้จะมองดูพี่แว่นน้อยเหรอ แว่นน้อยอยู่ไหนอะ โอ้ย มองดูคนด้วย โอ้ย อีอ้วนเอ้ย จักสินอนท่าใดเนาะอ้วนเนาะ สำบายเนาะสูนี่ เกิดเป็นหมาก็สำบายจังซี่ละเนาะ ชีวิตของหมาน้อยเนาะ เกิดมาก็ส่ำนี่ล่ะ ส่ำเห็นนี่ล่ะทุกคน บ่หมาน้อยแล้วนี่ หมาหรือหมูวะ หมูหรือหมาวะเนี่ย ฮะ โอ้ก็เป่าเป็นหมูสักหน่อยละ โอ้ก็เป็นหมาอยู่ละปะ แว่นก็เป็นหมาน้อยอะ แว่นบ่ได้เป็นหมาอ้วน แว่นบ่ได้เป็นหมาใหญ่เลย เด็กๆชอบมานั่งชมวิวกันตอนเช้าๆนะครับทุกคน วันไหนที่อากาศดีๆก็จะออกมา วันไหนที่อากาศร้อนก็นั่งเป่าพัดลมนะครับ แล้วแต่ช่วงระยะเวลาของเขานะครับ อย่างวันนี้ก็อากาศดีหน่อย ลมเย็นๆตอนเช้าๆนะครับ น้องก็จะออกมานั่งเล่นอย่างนี้นะครับ ส่วนคนหนึ่งเขาก็จะนอนติดกองทรายครับ เขาเป็นหมาติดกองทรายนะครับทุกคน <laughs> ครับ ส่วนไอ้เจ้าสองแสบนะครับ ส่วนพี่ตังเขาจะ ติดคอนโดของเขานะครับ <laughs> เขาจะอยู่ในคอนโดของเขา เขาจะไม่ค่อยออกมาสุงสิงกับเพื่อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ พี่ตังเขาไม่ค่อยสบาย แล้วทีนี้เขาก็จะไม่ค่อยสุงสิงกับคนอื่น เราก็จะแยกกักโรคของเขานะครับ เพราะว่าเขาเป็นยีสต์ กลัวแบบว่าติดคนอื่นด้วย ก็เลยให้น้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้น้องก็เลยเกิดความเคยชิน น้องก็จะไม่ค่อยเข้าฝูง ไม่ใช่ไม่ค่อยเข้าฝูงหรอก เวลากินเวลาอะไรเขาก็กินด้วยกัน แต่ว่า เวลาอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยออกมาอยู่กับเพื่อนนะครับ เขาก็จะอยู่คนเดียวของเขา รักษายีสต์ของพี่ตังมาได้ประมาณปีกว่าแล้วครับทุกคน แต่ก็ยังไม่หายดีนะ หมอเขาก็บอกว่ารักษาหายยาก ก็มีไปฉีดยาฉีดอะไร ฉีดเข็มละเท่าไหร่เข็มละ600อ่ะ3เข็ม ไม่เห็นผลนะครับทุกคน ทีนี้ก็คุณหมอก็ให้กินยาบำรุงขนบ้างอะไรบ้าง ก็ให้ยามากินบ้าง ก็ ดีขึ้น ระดับหนึ่งก็ สุดท้ายก็เลยเปลี่ยนเป็น พวกบำรุงขนอะไรหมอก็บอกว่า อาจจะ ยังไงอ่ะ อาจจะไม่หาย แต่ก็เราก็ทำน้องจนแบบ มีขนมีอะไรขึ้นมา ก็ดีใจนะครับแต่ตอนนี้ก็เหลือตรงจักแร้เขามันจะแดงๆหน่อยนึงนะครับ มาอยู่กับโอ้กับแว่นแต่พูดเรื่องพี่ตังนะครับทุกคน <laughs> อย่า โอ้ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยล่ะป๊าป๊าโอ้ก็แค่มานั่งชมวิวกับพี่แว่นล่ะป๊าป๊าทำไม ป๊าป๊าไม่ไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเหรอวันนี้อยู่กับโอ้หรือเปล่าล่ะ ป๊าป๊าก็จะไปทำงานอยู่ไอเด็กน้อยทำไมไม่เอาขี้ตาออกวันนี้ ทุกเช้าเขาจะปัดขี้ตาของเขาออกนะครับเวลาตื่น แต่วันนี้ไม่เอ้า ยายทำอะไรอ่ะ วันนี้มีขี้ตาเฉยเลยเนี่ยฮะไอเด็กน้อย โอ้วันนี้ สายแล้วมั้งเนี่ยฮะ มานั่งคุยกับเด็กน้อยจนสายแล้วมั้ง เนาะโอ้เนาะ อย่าพึ่งรำคาญกันเด้อนะโอเนาะ อะไรเหรอ อะไรแม่ น้องก็เคี้ยวหัวพี่ซะแบบ มีแต่น้ำลายเนี่ยทุกคน พี่โอเนี่ย โอ้ชอบเคี้ยวหัวพี่โอ้เหรอ ไม่ดีกันนอน <laughs> บรรยากาศเช้าๆกับหมาขาสั้นนะครับผม น่ะ อาบน้ำไปเมื่อวันเสาร์ อาบอีกทีก็พรุ่งนี้นะครับ5 วันอาบทีหนึ่งนะครับเด็กน้อย ส่วนพี่ตัง3 วันอาบทีหนึ่ง วันที่3สมมติว่าวันเสาร์ก็ อังคารก็อาบอีกนะครับผม เหนื่อยไหมโอ้ ป๊าป๊าเราเหนื่อยหรือเปล่าล่ะ <laughs> ไม่ยอมลงเลยคนนึงอ่ะ คนนี้เราไม่ยอมลงเลยนี่ขึ้นก็ไม่อยากขึ้นอ่ะลงก็ยังไม่อยากลงอีกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะครับทุกคน ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ ขอฝากพี่ๆไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะครับแม่น้ำมูลหลังบ้านชายโอ้กะหญิงแว่นนะครับ แล้วก็ ไปก่อนแล้วอ่ะสวัสดีครับ